สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะมาผ่า อะโวคาโดพัน 034 ให้เพื่อนๆดูกันนะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่เจอปัญหาอะโวคาโด A034 นะคะ เวลาซื้อมาแล้วขั้วเขาเน่านะคะ เป็นปกติของพันธุ์นี้นะคะ แล้วก็บางทีนะคะ เพื่อนๆหลายๆคนก็สงสัยนะคะว่าเอ๊ะทำไมเขานิ่มแค่ขั้วส่วนขั้วตรงนี้เนี่ยก็คือเราสามารถที่จะตัดเขากินก่อนได้เลยนะ ไม่จำเป็นต้องรอให้เขาสุกทั้งลูกนะคะ เพราะว่าถ้าเรารอให้เขาสุกทั้งลูกเนี่ยขั้วเขาก็จะเน่านะคะเนี่ยบางทีเพื่อนๆเจอแบบนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะคะของอะโวคาโดพันธุ์นี้นะคะ นี่ก็คือมุมเกษตรไม่ได้ตัดกินนะคะเขากำลังจะเน่านะ ถ้าเพื่อนๆไม่ตัดกินเนี่ยเขาก็จะเน่า เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะตัดกินนะคะ แมลงวันเยอะนะ เพราะมุมเกษตรเนี่ยมาถ่ายนอกบ้านนะคะเนาะ แต่ถ้าใครที่จะรอให้สุกทั้งลูกก็ได้นะคะ แล้วก็อย่างที่มุมเกษตรบอกไว้ว่ามีคนแนะนำนะคะ ว่าให้ เอาไปแช่น้ำเกลือนะคะ ของมุมเกษตรเนี่ยบางลูกก็สุกทั้งลูกนะคะ บางลูกเขาก็สุกแค่ขั้วนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่มุมเกษตรตัด ส่วนของโคนส่วนของ โคนเขาเรียกว่าส่วนของ โคนนั่นแหละมั้งนะคะ ไปกินก่อน แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่เขาเหลืออยู่นะคะ ยังไม่สุกนะคะ แต่วันนี้เขาก็เริ่มสุกแล้วแหละนะคะ เดี๋ยวจะผ่าเนื้อของลูกนี้ให้ดูนะคะ เป็นพันธุ์ที่เนื้อเหนียวมากหนึบมากนะคะ เนียนมาก ก็ไม่ผิดหวังนะคะ มุมเกษตรเองก็สั่งมา ครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ถูกใจนะคะ ไม่เหมือนอะโวคาโดพันธุ์พื้นเมืองทั่วๆไปนะ 304 นะคะ ไม่ใช่ 304 034 นะคะ มุมเกษตรนี่ชิมคำแรกนี่แบบ ติดใจเลยนะคะ เพราะว่าเขาเนียนมากนะคะ เขาเนียน คือจริงๆมุมเกษตรก็ไม่เคยกินชีสนะ แต่ว่าก็มีคนบอกว่าเขาก็จะแบบเนียนเหมือนชีสอะไรประมาณเนี้ย เนื้อเขาจะเนียนแล้วก็หนึบนะคะ เวลาเราเคี้ยวจะหนึบมากนะคะ โดยเฉพาะส่วน ตรงนี้นะคะ โดยเฉพาะส่วนตรงนี้เนี่ยเขาจะเหนียวหนึบมากนะคะ ส่วนของ เท่าที่มุมเกษตรกินมานะคะ ส่วนที่เหนียวหนึบที่สุดก็คือส่วนก้านยาวๆนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เหนียวหนึบแต่ด้วยความรู้สึกของมุมเกษตรนะคะ เขาจะ หนึบไม่เท่าตรงนี้นะคะ พอเราตัดเขากินเนี่ย ถ้าเราใจร้อนเราก็เฉือนเขากินทีละนิดก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครที่ใจเย็นหน่อยก็รอให้เขาสุกเยอะหน่อยแล้วก็ค่อยตัดก็ได้จะได้แบบกินแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อิ่มนะคะ <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าตัดทีละนิดกินนี่ก็คือเหมือนกับว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่จุใจนะคะ ก็คือแบบ เราตัดกินทีละนิดมันจะไม่จุใจมันไม่เหมือนแบบเรากินทั้งลูกอะไรอย่างเงี้ย เราตัดตรงนี้ให้ดูนะ เนี่ย ส่วนนี้จะไม่มีเม็ดจะไม่มีอะไรเลย เขาจะตันนะคะ เขาจะตันแล้วก็เขาก็จะเริ่มมากลวงนะคะ ตรงใกล้ๆกับเมล็ดนะคะ เนี่ยเห็นไหม เขาก็จะเมล็ดของพันธุ์034เนี่ยเขาก็จะยาวๆแหลมๆหน่อยนะคะ แบบนี้นะคะ พอมาถึงตรงนี้เขาก็จะเริ่มกลวงนะคะ เนื้อเขาจะเริ่มกลวงแบบนี้นะ แต่ตรงขั้วของเขาเนี่ย เขาก็จะ ตันแบบนี้เลยนะคะ คุ้มมากนะพันธุ์เนี้ย เนื้อเขาก็เนื้อเยอะนะคะ เมล็ดเล็กนะคะ อ่ะเดี๋ยวมุมเกษตร ลูกนี้อาจจะแกะยากนิดนึงนะคะ แต่เขาก็แก่นะ สุกดีนะคะ แล้วก็บางทีถ้าเราบ่มไปนานๆเนี่ยเขาก็จะมี ปัญหาที่ผิวนะคะ มุมเกษตรก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะคะ เห็นไหม พอเราบ่มไปนานๆนะคะ บางลูกเขาก็จะมีปัญหาที่ผิวนะคะ เขาก็จะเน่านะคะ เราก็ คว้านส่วนนั้นทิ้งไปนะคะ อันนี้เป็นขั้วของเขานะ ขั้วของเขาเริ่มเน่านะคะ มุมเกษตรก็จะตัดทิ้งไปนะคะ ถ้าใครไม่อยากให้เน่าก็ ตัดเขากินก่อนเลยนะคะ สามารถที่จะสุกต่อได้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ลูกนี้อาจจะอ่อนไปหน่อยหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แกะไม่ได้นะ บางลูกที่มุมเกษตรกินนี่แกะได้สบายนะคะ เสียดายเนื้อนะ เนื้อเขาเนียนมากนะคะ ที่จริงถ้าไม่ถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ยมุมเกษตรจะผ่าแล้วก็ใช้ช้อน ขูดเนื้อกินเอานะคะ แต่ว่าที่ปอกอย่างนี้เพราะว่าอยากจะให้เพื่อนๆเห็นเนื้อนะคะ อ่ะ เนี่ยเนื้อของเขานะคะ สีสวยมาก สีเหลืองนะคะ เหลืองสวยมากนะคะ เนี่ย เหลืองสวยมากแล้วก็เนื้อเนียนจริงๆนะคะ มุมเกษตรเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินอะโวคาโดนะ ชอบกินอะโวคาโดแล้วก็แบบสั่งมากินทุกปีนะคะ ปีนี้ก็เริ่มปลูกนะคะ ก็เริ่มจะทำต้นกล้าด้วย เดี๋ยวยังไงถ้าทำต้นกล้าได้จะเอามาขายให้เพื่อนๆด้วย <laughs> นี่นะคะ รอบนอกเขาจะเป็นสีเขียวเขียวอ่อนสวยมากนะคะ แล้วก็ด้านในเขาจะเป็นสีเหลืองนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรผ่าให้ดูนะ นี่นะ เห็นไหม ถ้าใครที่ชอบกินเหนียวหนึบนะคะ ไม่ควรที่จะพลาดตรงส่วนของขั้วของเขานะคะ เนี่ย ส่วนของขั้วนี่เหนียวหนึบหนึบในปากนะคะ ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ ก็คือ เนียนมากละลายในปากเหมือน คือ เหนียวหนึบ เหนียวหนึบไม่รู้จะอธิบายยังไงนะคะ ส่วน ความเนียนเนี่ยเขาเนียนเหมือนช็อกโกแลตเลยอะ ชีสเอยอะไรเอยมุมเกษตรไม่เคยกินนะคะ แต่ว่าช็อกโกแลตอ่ะเขาเนียนเหมือนช็อกโกแลตแต่เขาจะเหนียวหนึบนะเขาจะไม่แบบ ช็อกโกแลตมันจะไม่เหนียวหนึบใช่ไหมเขาจะเหนียวหนึบในปากนะคะเนาะ อร่อยนะคะสำหรับใครที่ ชอบกินอะโวคาโดนะคะ ควรที่จะสั่ง 034 มากินสักครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เหมือนพวก เห็นเขาบอกว่าเหมือนชีสเหมือนเนยนะคะ น่าจะประมาณนั้นแต่มุมเกษตรเนี่ยไม่เคยกิน คือชีสเนี่ยเคยกินแบบ สั่งมา กับพิซซ่าอะไรพวกนี้แต่ถ้ากินแบบ เป็นชีสนี่มุมเกษตรไม่เคยกินนะคะเนาะอร่อยนะคะอ่ะ ก็มารีวิวเนื้อของ 034 แล้วก็วิธีกินนะคะที่มุมเกษตร ศึกษามานะคะ แล้วก็ ลอง ทำกับชุดนี้ที่มุมเกษตรสั่งมานะคะ ก็ อร่อยแล้วก็ได้ผลนะคะ ก็คือ เราค่อยๆเฉือนเขากินทีละนิดเขาก็ไม่เน่านะคะ ใครที่มีแรป จะแรป เก็บไว้ก็ได้นะคะ แต่มุมเกษตรนี่คือแบบ วางไว้ทั้งอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เขาก็จะแห้งไปนะคะ แล้วก็คือไม่แห้งหรอกเขาจะเหี่ยวๆไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาสุกเราก็ค่อยๆทยอยตัดกินนะคะเนาะ นี้มุมเกษตรก็มา รีวิวเนื้อของอะโวคาโด 034 แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่เคยกินนะคะ หรือว่ามีอะโวคาโดพันธุ์ไหนที่ อร่อยถูกใจนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะคะ โอ้แมงวันมาอีกละ เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ